はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงการปรับ balance คลาสเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับ ก็ขออภัยที่มาช้ากันสักหน่อยนะครับ มัวแต่ไปทำคลิปข้อมูลส่วนอื่นกันอยู่และเนอะอ่ะก็สำหรับการปรับ balance ในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีการปรับอยู่ สองคลาสก็คือเป็นคลาส Ranger กับคลาส Gunner ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีการปรับทั้งตัว พี เอ สกิลแล้วก็ยังมีสกิลตัวใหม่กันด้วยนะครับ ซึ่งจะขอเริ่มจากส่วนที่มีการปรับ balance กันก่อนกันละกัน โอเค ก็มาเริ่มจากคลาส Ranger กันก่อนเลยนะครับ ก็สำหรับคลาส Ranger สกิลที่มีการปรับนั้นจะด้วยกันทั้งหมด สี่ สกิลด้วยกันนะครับ ก็เริ่มจากสกิลแรกก็เรียกได้ว่าเป็นสกิลหลักของคลาสนี้กันเลยกับตัวสกิล Weak Bullet หรือก็คือตัวสกิล Blight Rounds นะครับ ก็เป็นสกิลที่เราสามารถยิงกระสุนจุดอ่อนเนี่ยใส่ตัวศัตรูกันได้ ซึ่งสกิลอันนี้จะมีการปรับแอนิเมชันตอนโจมตีเนี่ยให้มันเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือแบบว่ามันจะมีการตั้งท่าแล้วก็ทำการโจมตีไปใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันจะมีแอนิเมชันที่เร็วมากขึ้นทำให้เราสามารถโจมตี combo ต่อเนื่องไปได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้ตัว Weapon Action ในการ cancel ท่านี้ได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมกันด้วยนะครับ อ่านี่คือสกิลแรกสำหรับตัวสกิล Weak Bullet หรือ Blight Rounds แล้วก็ถัดมาก็เป็นสกิลส่วนเสริมที่มีเอฟเฟกต์คล้ายๆกันเลยนะครับ นั่นก็คือตัวสกิล Launcher Weak Bullet หรือก็คือ Launcher Blight Rounds นะครับ ก็คือเป็นการยิงกระสุน weak เหมือนกันเลยครับ แต่นี่เนี่ยมันเป็นการยิงด้วยตัวปืนใหญ่ launcher ซึ่งก็จะมีแอนิเมชันเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นเร็วมากขึ้น แล้วก็ยังสามารถใช้ Weapon Action หรือว่า Step หรือก็คือการ dash เนี่ยในการ cancel ท่านี้ได้ดีมากขึ้นตามไปด้วยเช่นกันนะครับ อ่านี่คือสกิลที่ สอง นะ แล้วก็ถัดมาสกิลที่ สาม ก็อยู่ข้างๆกันเลยนะครับ กับตัวสกิล Wide Range Weak Bullet หรือ Wide Range Blight Rounds ก็จะเป็นสกิลที่จะเป็นการใช้การโจมตี weak เนี่ยแบบเป็นหมู่คณะกันนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวสกิลอันเนี้ยมันจะเป็นสกิลที่มันจะมีการปรับเพื่อระยะการโจมตีให้มันไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้เราสามารถยิง weak แบบเป็นหมู่คณะเนี่ยได้อาจมีจำนวนที่เยอะมากขึ้นถ้าหากว่าศัตรูอยู่ในระยะนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาสกิลสุดท้ายก็คือสกิลตัวนี้กับตัวสกิล Launcher Charge Grouping ก็คือเป็นตัวสกิลของตัวปืนใหญ่ Launcher นะครับ ถ้าหากว่าทำการชาร์จการโจมตีปกติเอาไว้ แล้วก็กดเดินหน้าทำการโจมตีไปเนี่ย มันจะเป็นการทำให้กระสุนเนี่ย มันจะรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ซึ่งตัวสกิลอันนี้มันจะมีการปรับเพิ่มทั้งพลังโจมตี ระยะการโจมตีให้มันไกลมากยิ่งขึ้นกันด้วยนะครับ คือแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะเป็นท่าที่กระสุนเนี่ย มันแบบว่าจะยิงเป็นเส้นตรง แล้วก็ไม่มีระเบิดอะไรออกมาด้วย แต่ว่าคราวนี้เนี่ย มันจะเหมือนกับมีแรงระเบิดออกมา แล้วก็เป็นระยะระเบิดที่ค่อนข้างจะกว้าง คือต่อให้ไม่โดนเป้าหมายเนี่ย แต่ถ้าหากระยะระเบิดถึงเนี่ย ก็นับว่าโจมตีโดนด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังใช้ในการเพิ่ม พี พี เนี่ยได้ดีมากขึ้นกันด้วยนะครับ เท่าที่ลองมาเนี่ย มันจะสามารถเพิ่ม พี พี ได้ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ พี พี ต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นการปรับบาลานซ์ที่ดีขึ้นของตัวสกิล Launcher Charge Grouping นะครับอันนี้จะเป็นการปรับบาลานซ์ของตัวคลาส Ranger แล้วก็ถัดมาคลาส Gunner สำหรับตัวคลาส Gunner นะครับสกิลที่เป็นการปรับนั้นก็ไปด้วยกันทั้งหมด สาม สกิลด้วยกันนะครับ ก็เริ่มจากสกิลตัวแรกกับตัวสกิล Rising Drive ตัวสกิล Rising Drive นะครับมันเป็นสกิลที่เมื่อเราใช้ Weapon Action ไปแล้วปุ๊บ แล้วก็จะให้ทำการกดโจมตีปกติในจังหวะที่มีแสงขึ้นมาตรงตัวละคร มันจะเป็นการใช้ท่านี้ที่เป็นการโจมตีศัตรูแล้วก็ตัวเราเนี่ยจะลอยสูงขึ้นไปในอากาศดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีการปรับให้เราสามารถใช้ได้ถึง สอง ครั้งแบบติดต่อกันเลยนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราใช้งานได้แค่ครั้งเดียวแล้วมันก็ต้องไปเริ่ม loop ใหม่เลย แต่เนี่ยก็คือสามารถกดโจมตีปกติเสร็จปุ๊บลอยขึ้นมาแล้ว แล้วก็กดต่อได้เลยเพื่อที่จะให้เราสามารถลอยได้ถึง สอง ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ถ้าหากว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะมีการเพิ่มระยะการลอยตัวสูงขึ้นเนี่ยให้มากขึ้นตามไปด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นสกิลที่ทำให้เราสามารถเลี้ยงคอมโบกลางอากาศเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ถัดลงมาข้างล่างนะครับกับตัวสกิล Stylish Roll Arts ตัวสกิล Stylish Roll Arts นะครับมันจะเป็นสกิลที่เมื่อเราใช้ Weapon Action แล้วก็ทำการกด P ระหว่างที่กำลังจะม้วนตัวอยู่นั่นเองนะครับ มันจะเป็นการที่ใช้งาน พี พี แล้วก็ทำการโจมตีปกติเนี่ยได้แรงมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ในจังหวะที่แบบอยู่ในช่วง chain เนี่ยมันจะเป็นการยิงหมู่ที่ค่อนข้างจะรัวแล้วก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีการปรับเพิ่มทั้งพลังโจมตี แล้วก็ระยะการโจมตีตอนที่กำลังต่อ chain เนี่ยได้ดีมากขึ้นกันด้วยนะครับ มันเลยทำให้มันเป็นสกิลที่เราสามารถโจมตี monster แบบเป็นหมู่คณะเนี่ยได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสกิลที่ได้มีการปรับนะครับก็คือเป็นสกิลตัวนี้กับตัวสกิล Stylish Onslaught จะเป็นสกิลที่เมื่อเรากดใช้งาน Weapon Action แบบไม่กำหนดทิศทาง มันจะเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีนั่นเองนะครับ ก็เป็นหนึ่งในท่าที่ใช้ในการปิด chain ได้ดีเหมือนกันนะ ซึ่งอันเนี้ยแต่เดิมนะครับมันจะเป็นท่าที่ต้องมีการใช้งาน พี พี ครั้งละ สิบ พี พี กันเลยนะครับ แต่ว่าแผนในตอนนี้เนี่ยมันจะไม่มีการใช้งาน พี พี กันแล้วนะครับ คือจากเดิมที่ใช้งาน สิบ เนี่ยก็คือแบบว่าใช้งานศูนย์เลยก็คือเราสามารถกดท่านี้ก็ได้เรื่อยๆ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเพิ่ม พี พี กันได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นท่าที่จากเดิมที่แบบมีการใช้งานค่าคอร์สแบบ พี พี เนี่ยก็คือไม่มีการใช้งาน แล้วก็ถ้าทำการโจมตีศัตรูเนี่ยก็ยังสามารถใช้ในการเพิ่ม พี พี กันได้ด้วยนะครับ นี่จะเป็นสามสกิลที่ได้มีการปรับในส่วนของตัวคลาส Gunner นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะมาพูดถึงสกิลตัวใหม่กันบ้างนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากคลาส Ranger ก่อนกันละกันนะสำหรับคลาส Ranger นะครับ ก็เริ่มต้นกันด้วยสกิลตัวนี้ก็คือตัวสกิล Launcher ดับเบิลยู บี Time Extension นะครับ หรือในฝั่ง Super Global จะเรียกกันว่า Launcher บี อาร์ Time Extension นะครับ ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของ Main Class แล้วก็เฉพาะตัวอาวุธ Launcher ปืนใหญ่เท่านั้นด้วยนะครับผลของมันก็คือเมื่อโจมตีด้วยระเบิด Sticky Bomb จาก Weapon Action หรือ Fear Eraser กับ Drive Impact แบบชาร์จ จะรีเซ็ตเวลากระสุน Weak หรือ Blight Round บนศัตรูตัวนั้นนะครับ ก็คือมันจะเป็นสกิลที่ช่วยรีเซ็ตเวลาของตัวกระสุน Weak หรือกระสุน Blight Round ให้ถ้าหากว่าใช้การโจมตีทั้ง สาม อย่างนี้นะครับ ก็คือจะมีเป็นตัว Sticky Bomb ก็คือเป็น Weapon Action ของตัวปืนใหญ่ Launcher ตอนที่มันระเบิด แล้วก็มี พี เอ สอง ตัวก็คือเป็น พี เอ ถ้ายิงเลเซอร์ แล้วก็ พี เอ ที่เป็นการชาร์จการโจมตีแบบใหญ่นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าใช้งาน สอง พี เอ นี้แบบเป็นการชาร์จนะ แล้วก็ทำการโจมตีศัตรู มันจะช่วยรีเซ็ตเวลา weak ให้นั่นเองนะครับทำให้เราสามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องมากังวลว่าตัวกระสุน weak เนี่ยมันจะหมดลง ก็คือมันจะเป็นการช่วยต่อเวลา weak ให้ถ้าหากว่ามีการใช้กระโจมตีทั้ง สาม อย่างนี้นะครับ และนั่นก็เป็นสกิลใหม่ของคลาส Ranger นะครับ ทีนี้มาดูสกิลใหม่ของคลาส Gunner กันบ้าง กับสกิลที่มีชื่อว่า Chain Finish Party พี พี Gain ก็จะเป็นสกิลเฉพาะของ main class แล้วก็เฉพาะอาวุธ Heavy Machine Gun เท่านั้นด้วยนะครับผลของมันก็คือเมื่อเปิดใช้งาน Chain Finish จะฟื้นฟู พี พี ให้กับผู้เล่นในปาร์ตี้เดียวกัน ยกเว้นตัวเราตามจำนวน chain ที่ทำได้ อ่ะนี่ก็จะเป็นสกิลที่มันจะมาช่วยเสริมความแบบเป็นปาร์ตี้มากยิ่งขึ้นเองนะครับ ก็คือทุกคนในปาร์ตี้ที่อยู่ในตี้เดียวกับเรานะ มันจะมีการเพิ่ม พี พี ขึ้นมาได้ตามจำนวน chain finish ที่เราสามารถทำกันไปได้นั่นเองนะครับ โดยที่ chain ตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้าสิบเก้า จะฟื้นให้ สิบ พี พี หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า จะฟื้น ห้าสิบ พี พี หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จะฟื้น เจ็ดสิบห้า พี พี แล้วก็ถ้าหากต่อ chain เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สูงสุดได้ ก็จะฟื้น พี พี ให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี พี กันเลยนะครับ เรียกได้ว่าฟื้นแบบค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีค่าการฟื้นเนี่ยกระโดดขึ้นมาพอสมควร ถ้าหากว่าต่อ chain แบบจนแบบเกือบตันกันได้นั่นเองนะครับ คือ chain ในตอนนี้เนี่ยจะมี limit อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ chain ก็คือถ้าหากทำการต่อสูงสุดได้เนี่ยก็คือจะฟื้นให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี พี กับสมาชิกในปาร์ตี้ แต่ว่ายกเว้นตัวคนทำเองนะครับ ถ้าหากว่าเราเป็น gunner แล้วก็กำลังต่อ chain ทำการ finish ไปแล้วเนี่ยจะไม่มีการเพิ่ม พี พี นะ จะมีการเพิ่มให้เฉพาะกับสมาชิกในปาร์ตี้เท่านั้นนะครับ โอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดสกิลที่ได้มีการปรับบาลานซ์ของคลาส Ranger กับ Gunner แล้วก็รวมไปถึงสกิลใหม่ที่เพิ่มมาอย่างละคลาสกันด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการปรับแค่ส่วนของสกิลนะ แต่ความจริงแล้วจะยังมีการปรับเรื่องเกี่ยวกับ พี เอ ถ้าการโจมตีกันอยู่ด้วย แต่ว่าไม่ขอพูดถึงในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับการปรับบาลานซ์ครั้งต่อไปนั้น ก็จะเป็นตาของคลาส Fighter กันบ้างนะครับ ซึ่งจะเป็นการปรับบาลานซ์ในช่วงเดือน หก กับเดือน เจ็ด ของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งถ้าหากมีการอัปเดตเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน